เอาว่าไงมาเยี่ยมญาติเหรอ ฮะ นี่กี่โมงแล้วเนี่ย ไหนไปทำมันไปยื่นบัตรดิเยี่ยมใคร มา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  ไปเยี่ยมจะ นั่งเก้าอี้แล้วนี่มาเยี่ยมญาตินี่ เป็นไง สบายดี ฮะ สบายดีเหรอ ญาติมาเยี่ยมน่ะ ญาติมาเยี่ยม หืม เป็นไงขังได้กี่วันกี่เดือนแล้วเนี่ยฮะ มาไปไหนได้ญาติน่ะ ไป เข้าไปเยี่ยมให้เยี่ยมพิเศษเลยเข้าไปข้างในได้ไป เอามาไหมนะให้มันไปเข้าไปเยี่ยมญาติไป อ้าวเอามานี่เขาเนี่ยไปเข้าไปเยี่ยมพิเศษเลยไม่ต้องนั่งเก้าอี้เลย เยี่ยมพิเศษเลยนะเออไปไงเออทักทายกัน เป็นไง ถามข่าวทุกสุขเลยเอา เป็นไงเนี่ยถามดิคดีอะไร โดนขังอ่ะ กินแล้วก็นอนอย่างเดียวนะสบายแล้ว ฮะ ประการ อีกล้วย นี่สบายได้เลยฮะ นอนอย่างเดียวไอ้บักกระเทยไอ้บักการเลย มาเหมียว มาเยี่ยมญาติบ่อยเหมียว เหมียว เยี่ยมญาติถ้าไปแล้วบัดนี้ฮะถามข้าวทุกซุกแป๊บเดียวไปแล้ว